สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะประโยชน์ก็จะพาท่านผู้ชมเนาะจ้ะมาตามต่อเนาะจ้ะกับป้าสั้นเนาะจ้ะวันนี้ป้าสั้นจะพาเนาะจ้ะข้ามโขงไปเที่ยวฝั่งลาวกันเนาะจ้ะสวัสดีค่ะป้าสั้น
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะจ้ะประโยชน์ก็จะพาท่านผู้ชมเนาะมาตามแนวทางของป้าสั้นเนาะจ้ะ
จ้ะ
มื้อนี้ป้าสั้นจะพาไปเที่ยวฝั่งลาวเนาะ
ไปเที่ยวฝั่งลาว
ป้าสั้นได้แนวทางตัวเลข
ฝัน
อ๋อป้าสั้นฝัน
ฝันแต่ไม่อยากเล่า <laughs>
<laughs> ว่าเป็นหยังจ้ะว่าเป็นหยัง
อืม
อืมมันเป็นความฝันของป้าสั้นเนาะ
จ้ะ
งวดที่แล้วงวดนั่นก็ได้ผิดแต้มเดียวเนาะป้าสั้นเนาะสำหรับไอ้
เก้าแทนหก หกแทนเก้า
จ้าอืมผิดแต้มเดียวเสียดายเสียดายมากเลยเนาะจ้า
ผิดแต้มเดียว งวดนี้มาเน้นๆเลยงวดนี้
อ่าวันนี้เน้นๆเลย
เต็ม
โอ้เต็มเต็มเป็นความฝันว่างใดก็ป้าสั้น
ๆ มันฝัน <laughs> มีคนไปนอนด้วย
<laughs> อ๋อฝันป้าสั้นฝันว่ามีคนไปนอนด้วย
เออ
มีผู้บ่าวไปนอนด้วย <laughs> อ่าเห็นหมด
ก็ เห็นหมดแหละ ก็เลยตีเป็นตัวเลขไง
จ้ะ อ๋อส่วนมากฝันแบบนี้จะฝันดีได้ป้าสั้น
ฝันดีฝันแม่นด้วยถ้าฝันแบบเนี้ย
จ้ะถ้า จ้ะถ้าเป็นประโยคฝันแบบนี้ประโยคก็จะจะค่อนข้างแม่นแล้วก็เฮาตี
จ้ะจ้ะ มันจะแม่น
จ้ะมันจะแม่นอีหลีถ้าฝันแบบนี้ฝันแบบค่อนข้างไอ้ลามกในจักหน่อย
จ้ะ <laughs> แล้วก็ให้ตรงๆมาวันนี้
<laughs> จ้ะอืมความฝันเนาะป้าสั้นฝันฝันว่างใดก็มีคนไปนอนนำ
มีคนไปนอนด้วย
อ๋อมี จ้ะมีผู้บ่าวไปนอนนำบัดทีนี้
เออ แล้วก็เห็นของเขาด้วย
จ้ะเห็นของเขาพร้อมบัดนี้เอ้า
มีน้ำด้วยนะ
อื ม <laughs> คักแท้
ก็เลยตีเป็นตัวเลขไปเลย
จ้ะ อ๋อ
ไม่ต้องไปอะไรนักหนา
จ้ะ อืม
เอาชัวร์ๆไปเลย
พอเนาะพอจั่งใดฝันแบบนี้ก็แม่นอยู่แล้วเนาะป้าเนาะ
จ้า
ป้าสั้นตีเป็นเป็นตัวใดนะมื้อนี้มีหลายหางบ่จ้ะ
มีมีสามหาง
อ๋อ
แต่เน้นสี่หนึ่งหนึ่งสี่อ่ะ
จ้ะอ๋อมีสี่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็
แล้วก็สองสองสี่
จ้ะสองสี่
ก็สี่แปด
สี่แปดอ๋อสามหางจ้ะแต่ว่าป้าสั้นเน้นไปที่สี่หนึ่งเนาะ
สามหาง จ้ะ เน้นที่สี่หนึ่ง
จ้ะแล้วสมมติว่ามี เอฟ ซี แบบว่าสายออกกำลังกายที่เขาอยากจะเอาไปวิ่งไปรูดไปแล่นแบบนี้ป้าสั้นป้าสั้นคิดว่ามื้อนี้ป้าสั้นจะให้ตัวเด่นไปที่ตัวใดคะ
สี่
อ๋อให้ไปที่สี่จ้ะเด่นสี่
วิ่งสี่วิ่งสี่ไปเลย
อ๋อวิ่งสี่รูดสี่ฟันสี่ไปเลยเนาะ
จ้ะ ฟันสี่ไปเลย
อ๋อเน้นๆไปเลยป้าสั้นบอกจ้ะเน้นๆไปที่สี่เนาะ
เน้นๆไปเลย เอามันแน่ๆไปเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
ตัวเดียวไปเลยถ้าถ้าวิ่งนะ
จ้ะวันนี้ จ้ะตัวเดียววิ่งตัวเดียวไปเลยสี่
ใช่ใช่
จ้ะอืม
วิ่งสี่ไปเลย
ค่ะ มั่นใจจากเปอร์เซ็นต์ป้าสั้นเมื่องวดเนี่ย
ก็
เก้าสิบเก้าอยู่บ่
ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อ๋องวดนี้ร้อยงวดที่ผ่านมาเก้าสิบเก้าเหลือไว้เปอร์เซ็นต์นึงก็ไว้เพื่องวดนี้เต็มร้อยเลยงวดเนี้ย
จ้ะ <laughs> งวดนี้เต็มร้อยเลยงวดนี้
<laughs> งวดนี้เต็มร้อยแล้วก็เน้นไปที่หนึ่งสี่เนาะ
จ้ะ
จ้ะเน้นไปที่หนึ่งสี่แล้วก็สายออกกำลังกายเนาะออกกำลังกายวิ่งรูดนะผู้ใดชอบออกกำลังกายก็
จ้ะ วิ่งเลย
ค่ะวิ่งสี่ไปเลยตัวเดียวป้าสั้นบอกอ่ะเดี๋ยวให้ป้าสั้นโชว์ตัวเลขเนาะจ้ะที่ป้าสั้นได้เขียนไว้เนาะ
จ้ะ
อ่าแอนแอนแอนมาแล้วตำลาวจ้ะตำลาวป้าสั้นเนาะเมื่อนี้วันที่เจ็ดเนาะจ้ะวัน
วันที่เจ็ด
วันนี้ยังเมื่อนี้วันจันทร์แต่
วันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์
อ๋อวันจันทร์ที่เจ็ดอ่า
ที่เจ็ด กรกฎาคม
กรกฎาคมหกแปด
ค่ะ ก็มีสี่แปดแล้วก็สองสี่แล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็
หนึ่งสี่
วิ่งสี่เนาะจ้ะตัววิ่งสี่อันเดี๋ยวให้
วิ่งสี่วิ่งสี่
ค่ะเดี๋ยวให้ป้าสั้นวงกลมตัวที่ป้าสั้นเน้นจ้ะเดี๋ยววงกลมให้ เอฟ ซี เนาะวงกลมป้าสั้นเน้นไปที่หนึ่งสี่นะจ๊ะอ่าเดี๋ยวให้วงกลมแล้วก็ตัววิ่งจะป้าสั้นวงกลมที่ตัววิ่งให้
อืม
เอฟ ซี อีกทีนึงนะจ๊ะ
วิ่งสี่
จ้ะ อ่าตัวเน้นเลยอ่ะตัวเน้นของป้าสั้นนะคะวันนี้
เน้นๆเลยนะ
จะได้มาที่ได้ความฝันได้แค่สามหางเนาะจ้ะสาม
จ้า
สามหางก็สี่แปดสองสี่แล้วก็หนึ่งสี่เนาะป้าสั้นก็เน้นไปที่หนึ่งสี่
จ้า หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่กลับด้วยนะ
จ้ะ จ้ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็วิ่งสี่รูดสี่เนาะจ้ะ
จ้า
อ่าก็ให้ท่านผู้ชมเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อจ้ะ
จ้า ถ้ายังไงก็ไม่ว่ากันนะคะ
อ่า ค่ะผิด <laughs> ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะ
<laughs> ผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะ
จ้ะฝันดีก็อยากมาแบ่งปันให้ เอฟซีเนาะจ้ะ
ใช่ฝันดีก็อยากมาบอก
จ้ะอยากมาบอกแบ่งปันความฝัน
แบ่งปันกันไป
จ้ะ จ้ะอ่าเมื่อ
ถูกไม่ถูกก็ไม่ต้องว่ากัน
ค่ะ อ่าถูกบ่ถูกก็บ่ว่าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ
ใช่
ค่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านค่ะ
ไม่ชอบก็เลื่อนผ่าน
ค่ะอ่าก็มื้อนี้เนาะก็ขอขอบคุณป้าสั้นหลายๆเนาะจ้ะที่มาแบ่งปันความฝันให้กับ
จ้ะ
เอฟ ซี เนาะจ้ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะป้าสั้นขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ